อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กับผม Dark Fox กันเช่นเคยนะก็อยู่กันในโหมดซอมบี้อีกเช่นเคยมายิงก่อนแล้วกัน <laughs> เปิดมาก็เจอซอมบี้แล้วงานนี้ ก็จะมาตามหาปืนบุ้งปุ่งกันดีกว่าในคลิปนี้ก็จะหาให้เจอให้ได้นะในคลิปนี้นะก็มาจะเจอเปล่าไม่รู้นะคลิปนี้ <laughs> เพราะว่าผมเล่นมาหลายตาแล้วฮะถ้าเกิดตานี้ไม่เจอก็จะออกจากเกมแล้วก็มากดเข้ามาใหม่แล้วกัน แม่งสุดเซ็งเลยตอนนี้โคตรเซ็งแล้วแม่งหาไม่ค่อยเจอหรอก แม่งสุ่มกันยากมากเลยเนี่ยไอ้ปืนบุ้งบุ้งเนี่ยอยากได้ แล้วผมก็พูดโคตรไวเลย <laughs> รีบฮะรีบ คลิปนี้คือรีบมาก อืม double point ว่ะ แต่เอานี่ก่อนเรา ใส่นี่ก่อนใส่ไม้ไปก่อน มันได้เงิน <laughs> มันได้เงินเยอะอยู่นะไอ้ใส่ไม้เนี่ยเอาเพื่อเราเปิดตรงนี้แล้วดีกว่า แต่ไปสุ่มให้ไปสุ่มก่อน จะได้ไหมเนี่ยอยากได้อะอยากได้ปืนบุ๋งบุ๋งอ่ะโอเคสุ่มไปเลย มาสิมาสิเอ้ยเอาได้แล้ว <laughs> เป็นไงล่ะโอ้โห เฮ้ยได้โคตรไวเลย อุ้ย damage ร้อยหนึ่งเหรอทำไมมัน damage กระจอกเลย <laughs> กระจอกกับปืนลูกซองอยู่ไหมเนี่ยฮะแต่มันเท่ฮะ มาเฮ้ยแต่ก็แรงอยู่นะโอ้โหตัวเด้งยิงตัวเด้งโอ้โหเด้ง <laughs> เด้งเลย โอ้โหแรงแรงอยู่ damage หนึ่งร้อย โอเค reloading ก่อน โอ้ยมันเท่ว่ะปืนนี้ บุ้งบุ๋งปืนบุ้งบุ๋ง ยิงบุ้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 งอืมอืมตัวนี้แบบ B-boy เลย มาซิมาซิมาซิ reloading ก่อนอ่าเตรียมพร้อมไว้ มันโคตรเท่อะ โอ้มันเท่มาก ผมชอบอ่ะชอบเสียงมันนะ <laughs> เพื่อนเราก็สุ่มเหรอเพื่อนนะจะสุ่มเอาปืนบุ้งบุ๋งเหรอเราได้เลยครั้งเดียวได้เลยผมรีมาหลายครั้งเนี่ยผมแบบเข้าออกเข้าออกหลายรอบเลย <laughs> กว่าจะสุ่มได้นะโคตรนานเลย มาซิมาซิรอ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 ซอมบี้มาเนี่ยเพื่อนเราก็สุ่มไปแบบนะรัวๆเลยฮะแต่ขอซื้อเป็นนี่ก่อน เอ่อเปลี่ยนปืนพกเป็นปืนลูกซองแล้วกันลูกซองนี่แรงมากผมชอบนะปืนลูกซองนี่คือโคตรแรง จากคลิปที่แล้วคือแบบยิงแรงมากเลย มา เฮ้ยมาแล้วว่ะซอมบี้ตัวพิเศษปะเนี่ยตัวบอสเกิดปะเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยหมาหมาโอ้โหหมานี่ระวังฮะ damage แรง เดี๋ยวยิงมันก่อนนี่ยิงแบบมั่วๆตัวๆก็ได้ฮะยิงโดนอยู่นี่ แม่งแรงมาก นัดเดียวตายอ่ะโอ้ยโคตรแรงยิงเข้าไปยิงเข้าไปรัวๆรัวๆรัวๆแม่งชอบมากเลยปืนนี้ กว่าจะได้มาเล่นเดียวโหแม่งลำบากมากสุ่มกว่าจะได้นะฮะหลายตามากอ่ะเล่นไปหลายรอบมากอ่ะ ยิงไปบุ๋ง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  เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดตรงนี้ เออแล้วอะไรวะเนี่ยขึ้น มีเป็นภารกิจขึ้นนะฮะเอ้ยชอบไปกดนั่งวะเป็นไร <laughs> ชอบมือไปโดนปุ่มนั่งอ่ะปุ่มนั่งผมใหญ่เกินเนี่ยผมปรับไว้ให้ใหญ่ๆนะ ว่าจะได้จูกได้สบายๆ บรรจุเข้าไป max ammo อะ แล้วก็อะไรเนี่ยยอมรับไปให้หมดเลยมั่วๆตัวๆเดี๋ยวขอทำการ ซื้ออะไรดีวะเฮ้ยผมว่าเล่นปืนไบสันดีกว่าไหมไบสันนี่ผมอยากลองเล่นมากอะ เออโอเคนั้นก็ซื้ออะไรเป็นปืนไบสันนะเป็นปืนที่กระสุนเยอะมากเลยเนี่ยโคตรเยอะ แล้วเพื่อนเราไปไหนกันวะเนี่ยเพื่อน อ๋ออยู่นี่ดีกว่าเพื่อนแล้วมันภารกิจมันชี้ไปชี้ไปชี้ไปชี้มา ไปทางนู้นอ่ะ มันเป็นประตูนู้นนะเพื่อนภารกิจอ่ะนายจะทำอะไรอ่ะ ฮะ รอก่อนเดี๋ยวเราซอมบี้ก่อนหรือว่ารอภารกิจมันมาวะ อ๋อไม่ไม่สามารถกดดูท่าทางปืนนี้ได้เหรออะไรวะเนี่ยอยากดูแบบชัดๆแต่แม่งดูไม่ได้ฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรทำไมซอมบี้ยังไม่มาวะ ซอมบี้มานานจังเลย มันคืออะไรเนี่ย มาโคตรนาน มันเสียเวลาปะเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวคลิปยาวนะ ประตูอะไรเนี่ยสู่พื้นที่อันนี้มันต้องปลดล็อกอันนี้แต่ตังค์ผมไม่พอ <laughs> ตังค์ไม่มีดิใครมีตังค์มั้ยเนี่ย โอ้ยไปกดตีกดเปิดไปดิ ซอมบี้ก็ไม่เกิดเลยดิเนี่ย แม่งรอนานฮะ ใครแม่งตังค์เยอะวะไอ้คนนั้นแม่งตังค์เยอะแม่งไม่ไปเปิดนะฮะ โคตรเซ็งเลยเนี่ยสุดเซ็งเลย อีกหนึ่งวิ มาซอมบี้มาหรือยัง แล้วดิแล้วดิแล้วดิ มาเลย โอเคมาแล้วมาแล้ว ยิงไป ปืนบุ๋งบุ๋ง ยิงบุ๋งเข้าไปนะเออนั่นแหละ เฮ้ยนี่นี่ด้านหลังด้านหลังนี่ขอ <laughs> ตัวมันเด้งไงชอบอ่ะโอ้ซอมบี้มันเยอะเลย โอ้เด้งหมดทุกตัวฮะ มา เฮ้ยนี่มีอันนี้ด้วยเก็บเอ้ยเก็บไม่ทันว่ะช่างมันแล้วกัน มัน double point ยิงมั่วๆฮะอันนี้ก็เกิดมาละขอละกันขอละกัน เฮ้ย reload โอ้โหแม่งยิงไม่ทันว่ะ อืมเอ้ยไม่ทันอย่างเงี้ย แม่งเอ้ย ปืนยิงช้ามากเลยอัตราการลั่นมันช้ามันต้องแบบ บุ๋งบุ๋ง <laughs> มันบุ๋งบุ๋งบุ๋งเนี่ยช้าเหลือเกิน มันก็ไม่ดีแต่มันเท่ฮะปืนนี้ ผมว่ามันแบบมันมันไม่ทันปืนอื่นอะปืนอื่นเพราะ เอส เอ็ม จี มันเร็วกว่านี้อีกอะ มันแย่งเราทันนะฮะ เพราะว่ากระสุนมันไปช้าเนี่ยกระสุนมันไปช้านะ มายิงมาเนี่ยกระสุนไปโคตรช้าเลย <laughs> ช้ามากแม่งห่วยแตกวะเนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นเรียกกันนะเอาเป็นเกาะแล้วกันนะ แล้วก็อะไรนี่วะเนี่ย กระสุนมาอ่ะเรียบร้อย ไปกันต่อเลยเพื่อนไป รอแม่งมาโหตังแม่งเหลือยี่สิบ <laughs> ตังแม่งเหลือน้อยเลย โอเคเดี๋ยวรอซอมบี้มา ภารกิจมันชี้ไปทางงู้นอ่ะ กดดูไม่ได้ โคตรเซ็ง รอซอมบี้มาฮะ โอ้แม่งช้ามากเลยโคตรช้าเลยซอมบี้ ตรงนี้มีใครเปิดยังเนี่ย แล้วอันนี้อ่ะอันนี้กี่บาทวะ โอ้โหพันหนึ่งไม่มีไม่พอยี่สิบบาท โอเคฮะมาแล้วบอส อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ด้านหลังจิ้มอีกทีหนึ่งเออ แล้วก็คำรามเลย มาเอาปืนบุกไปยิงดิ <laughs> จะยิงเข้าเนี่ย ได้ไปหนึ่งร้อยนะฮะ โอเคยิงไปเออก็เข้าหนึ่งร้อยป่ะ ยิงตัวเข้าร้อยหนึ่งอะอุ้ยมันก็ดีนะมันยิงแบบ damage คือแบบมัน cap หนึ่งร้อยเลย หรือว่าต้องไปอัปเกรดอะไรอีกผมอัปเกรดไม่เป็นไงมันต้องไปหานู่นหานี่มันเสียเวลา แล้วก็ไม่มีทีมงานไงถ้าเกิดมีทีมงานจะดีมาก ยิงไปยิงไป นั่นแหละเพื่อน ยิงมันเลย ยิงรัวๆยิงเสร็จรัวๆฮะ ระวังนะระวังนะ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้เพื่อนเราโดนนั้นโดนไปหนึ่งนัดป่ะน่ะหนึ่งทีป่ะน่ะ ให้เพื่อนเราล่อฮะเรายิงหล่อยแล้วกันนะให้เพื่อนล่อ โอ้ย <laughs> คนนั้นก็ตายแล้ว แม่งไปยืนยิงแบบนิ่งๆมันก็ นายก็โดนตบป่ะดิ บอสมันตบแรงนะเพื่อน เดี๋ยวรอให้มัน cast off ก่อน มันจะยิงเข้าแรงว่าถ้าเกิดมัน cast off เนี่ย ผมว่าได้อยู่นะ เว้ยกระสุนหมดแล้วเอาปืนนี่ยิงแล้วกันนะยี่สิบห้า damage ว่ะ ยิงเข้าตัวมันยี่สิบห้ายี่สิบ แต่มันกระสุนเยอะแล้วก็ยิงรัวเฮ้ยไบสันไม่ยิงรัวมากอะยิงโคตรรัวเลยฮะ กระสุนอยู่นี่ ตังผมผมพออยู่ฮะนี่เติมไปกระสุน แต่มันยิงช้าปืนบุ๋งบุ๋งอะยิงโคตรช้าเลยว่ะ เนี่ยอัตราการลั่นมันช้า กว่าจะไปถึงตัวมันโอ้โหแม่ง โอเคยิงเข้าไปเลยนี่ยิงแบบรัวๆฮะเอ้ยเพื่อนมายืนทำอะไรอ่ะ เอ้ย ยืนยิงแบบนั้นเหรอนาย โอ้แล้วก็ตายหรอก อ้าวตาย <laughs> โดนไอ้หัวกะโหลกแม่งบินมาระเบิดใส่ตายเลย เรียบร้อยมันชุบไม่ได้อะใครไปชุบอะไปชุบเลย เรายิงให้ อืมเกิดใหม่ <laughs> เกิดใหม่ไปแล้ว โอเคเอ้ยมันตามผมมันตามผมดีกว่าเย้ยเย้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้กันไปแล้วเอานี่มา ต้องเจออันนี้ อาร์ พี จี เจอบ้องหน่อยอุ้ยแรงโอ้โหสามพันป่ะเมื่อกี้นี้ดูไม่ทันว่ะ damage โคตรแรงเลย โอ้ยกระสุนมันไปช้านะแม่งยิงโดนพื้นเต็มๆเลยปะล่ะ โถเว้ยเนี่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 ยมันยิงไปช้ามันต้องเผื่อไว้อะต้องยิงเผื่อว่ะปืนนี้ โอ้ยหมดแล้วกระสุนหมดไวเหลือเกิน แต่ก่อนนะเอานี่มาเอาบ้องมา ยิงบ้องใส่ไปเลยอุ้ยโคตรแรงอ่ะ โอเคบ้องมันหมดแล้วมีแค่สองอันเองเหรอ เฮ้ยระวังหัวระเบิดใส่ ไอ <laughs> คนนั้นเต็มหัวเลย เออเอาปืนนี่ยิงแล้วกันนะเอ้ยไปกดนั่งอีกแล้วกดนอนอีกเออมันดำดินมันดำดินไปหาใครอะหาคนนั้นเหรอ นี่ยิงบุ้งบุ๋งใส่ตายตายไปเลยคนนั้นนะ <laughs> เอาเรียบร้อยโดนมันแบบใช้ไอ้ แขนมันตวัดสับเข้าไปฮะเรียบร้อยเลย หลังมีซอมบี้นะ นี่ไง วิ่งก่อนวิ่งก่อนมันตามมา แล้วก็ยิงไปฮะ เฮ้ย reloading ก่อนใจเย็น ผมมันเดินไวว่ะโอ้ยแม่ง skill เป็นโคตรเท่เลย โคตรชอบอ่ะบอสตัวนี้แม่งชอบมากฮะ โอเค reload ชึบ มายิงไปยิงไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงใส่เพื่อนด้วยเพื่อนมาบังกระสุนอีกอือเปลืองมะเนี่ยเปลืองกระสุนมะเนี่ยเพื่อน มันดำดินไปหาใครหาใครไม่รู้ผมหนีก่อนเอาหาคนนั้น โอเคยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆ อืมหมดอีกแล้วกระสุน ปืนนี้มันยิงแรงกว่าอีกนะร้อยหกสิบกว่าๆเนี่ยไบสันนะเพราะเอาปืนไบสันยิงดีกว่าไหมเนี่ย ผมชอบนะปืนวันนี้มันคือแบบมันยิงได้ดีมากไบสัน ยิงโหมดเนี้ยโคตรดีเลยซอมบี้เนี่ย นี่ยิงหัวเล็งหัวอย่างเดียวเล็งโอ้ยมาแล้ว เย้ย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 อุ้ยมาไกล tentacle เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวโดนมันรัด โอ้ยระวังนะเพื่อนระวัง tentacle นะ อย่าไปอยู่ใกล้มันนะยิงก่อน มันอันตรายเนี่ย นะไปอุ้ยเกือบโดน <laughs> เกือบโดน skill บอส แม่งเย้ย โอ้ยเพื่อนเพื่อนมันโดนจิ้มไปแล้วหนึ่งที เฮ้ยยืนนิ่งวะน่ะเพื่อนเรา เฮ้ยเป็นนายยืนทำอะไรอะเพื่อน มันมาหาผมแล้ววะ เดี๋ยววิ่งก่อนเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งหนีก่อนเพื่อนเราล้มนี่ว่ะตรงนี้ชุบได้ปะเนี่ยชุบไม่ได้หรอก เติมกระสุนก่อน เฮ้ยชุบเลยเออนั่นแหละเรายิงให้เรายิงให้แล้วแล้วแล้วรีบชุบแล้วมันมาแล้ว โอเคทันอยู่เฮ้ยหลังหลังอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน เพื่อนเราเกือบโดนแล้ว นี่ยิงโอ้โหมันไปหันมันไปคนนั้นไปตีคนนั้นอะ เติมก่อนกระสุนไปสั่นเฮ้ยเติมดิเติมดิมันไม่เติมให้อ่ะ โอ้ยโดนแล้วหนึ่งที โอเคเดี๋ยววิ่งก่อน มันไปนี่โอ้เพื่อน <laughs> เพื่อนเรามันไปอีกแล้วฮะ โอ้ยใกล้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 กันแล้วอุ้ยเกือบโดนอีกแล้ว แม่งมี tentacle ด้วยตรงนู้น เราต้องยิงไข่เนี่ยทิ้งอ่ะ แล้วเพื่อนเราก็โดนอีกแล้วฮะ มันปล่อยนี่มาต้องยิงมันทิ้งก่อน เฮ้ยยิงไม่ทันแล้วอันนี้ เย้ยเย้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยอย่ามาสิเนี่ยอย่ามาเออไปนู่นเลยโอ้โหใกล้ใกล้ใกล้กันไปแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้แม่งตื่นเต้นว่ะโหมดนี้คือโคตรตื่นเต้นอะ แม่ง tentacle อีกแล้วเหรอ ยิงก่อนเรียบร้อย โอ้ยเพื่อนเราไปล่ออยู่ตอนนี้ดีมากดีมากดีมากเลยนะ <laughs> เพื่อนเราแม่งล้มละ เออเติมเติมเออเติมเรียบร้อยมาซี่ ยิงหัวเลยกระหน่ำเข้าหัวระวังพิษนะระวังพิษซอมบี้เกิด ด้านหลังก็มี โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยผมชอบไปกดนอนว่ะ ให้ตายเถอะ reload โอ้โหซอมบี้มันเยอะเลยเพื่อนระวังซอมบี้นะระวังวิ่งไปติดซอมบี้ตายนะ โอเคเรียบร้อยฮะเคลียร์หมดแล้วซอมบี้ เหลือแค่บอสแล้วหรือเปล่า เฮ้ยยิงหัวกะโหลกด้วยเพื่อนยิงหัวกะโหลกด้วยระวังมันระเบิดบุ้มใส่หัว เออยิงยิงยิงมันก่อน ยิงไอ้หัวกะโหลกก่อนนะนาย ยิงหัวไปเลยยิงหัวบอสเลยมันดำดินมาหาใครหาผมแน่ๆเลย วิ่งก่อน reload เอ้ยไปหาคนนั้นดีกว่า เฮ้ยคนนั้นทำอะไร ยืนนิ่งเรียบร้อยโดนเลย โอ้ยอุ้ยหลบหลบได้ทันเกือบอุ้ยผมโดนดีกว่าโดนอยู่เหรอแม่งมัน damage วงกว้างมากเลย เราวิ่งหนีก่อน ไอคนนั้นแม่งเราชุบไม่ได้ฮะ มันไปอยู่ตรงกลางวงเลยอะ ยิงหัวป่ะ ไอ้นี่ซอมบี้เอาตายไปละ มันดำดินหาใครดำดินหาผมดีกว่าเย้ย อุ้ยเกือบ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 ยิงยิงไปยิงนี่ก่อนยิงหนวดกับยิงซอมบี้อืมเอาแต้มก่อน โอ้โหยิงเข้าหกสิบกว่าแล้วเนี่ยตรงนี้ เฮ้ยกดนอนอีกแล้ว กระสุนมีไหมตรงนี้เติมได้อยู่เติมเติมเติมเอ้ยมันโอ้โหมันกดไม่ไม่ค่อยทันเลย <laughs> ตื่นเต้นมากกลัวมันมาด้านหลัง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันนอนแล้วมันนอนแล้วมันนอนแล้วยิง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 อุ้ย เพื่อนแล้วรอให้อะ อ่ะยิงใส่ปืนบุ๋งบุ๋งยิงใส่เลย หนึ่งร้อย damage อ่ะยิงเข้าไป บุ๋งบุ๋งบูบุ๋งอุ้ยมันหัวหัวหัวเอ้ยหัวมา เฮ้ยวิ่งวิ่งอุ้ยใกล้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 เกือบไปแล้ว อุ้ย ยิงรัวๆยิงรัวๆมาซี่มาซี่นายมาซี่จะบอสแมงปองอุ้ยมันดำดินหาใครหาผมหรือเปล่า ใช่ป่ะอ๋อมันหาคนนั้น แล้วไปแล้วไปแล้วไป ยิงมาเลยรัวๆเลยกระหน่ำรัวๆเลยนี่ไงเออเจ็บปะตี้เจ็บหนักกันตี้นาย วันนี้คือ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเฮ้ยมันปล่อยพิษแล้วมันปล่อยพิษลองพิษนะ ยิงเข้าหัวโอ้โหรัวๆฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยกระสุนกระสุนขอกระสุนหน่อย กระสุนจะหมดแล้ว รีบเติมเอ้ยโอเคไปไปไปเติมทันอยู่ อีกแค่นิดเดียวมันจะตายแล้วฮะตอนนี้ มันไปหาใครวะไปหาคนนั้นนี่วะระวังนะเพื่อนโอ้โหโดนเต็มๆเลยเพื่อนเรา เกือบตายอะคนนั้นอะ เฮ้ยสองคนมันก็เกือบตายนี่หว่าเฮ้ยคนนั้นมันล้มไปแล้วนี่หว่า อืมยิงไปยิงไปยิงไปอุ้ยเพื่อนเราตายไปน่ะ อืมเอ้ยหลบหลบหลบมันปล่อยพิษมา โอ้แม่งมันแม่งมันโคตรมันอะโคตรมันเลยอุ้ยพิษพิษพิษอุ้ยโดนพิษเย้ยพิษ พิษเยอะเหลือเกินแถวนี้ อีกแค่นิดเดียวยิงมาเลย เออยิงมัน ขอกระสุนแป๊บนึงกระสุนกระสุนกระสุนเติมมาเฮ้ยเติมมาเออไป มาเดี๋ยวไล่ตามมาก่อนไล่ตามไปฮะตามไปยิงเลย เฮ้ยระวังหนวดมันนะระวังหนวดมันนะ มาหาแล้วเอ้ยมามาหาแล้ววะ หลบก่อนหลบก่อนวิ่งก่อน เย้ย เฮ้ยมันดำดินมันดำดินหาใครหาใครหาใคร หาใครไม่รู้เอ้ยหาคนนั้นไอ้คนนั้นใกล้ตาย ยิงรัวๆเอ้ยโอ้โหผมโดนอุ้ยเกือบตายเฮ้ยผมรอดได้ไงเนี่ย เลือดเหลือนิดเดียวอะแบบหน่อยเดียวเท่านั้นน่ะ รอดได้ไงวะเนี่ยอืม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้มันนิดเดียวแล้วมันก็ตายแล้วบอสอะรีบยิงมันเร็วเดี๋ยวคลิปยาวคลิปยาวแล้วเนี่ยตอนนี้ เย้ยพิษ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 มึงบอกพิษอีกแล้วโอ้โหไม่โคตรเกลียดเลยไอ้บอกพิษเนี่ย เย้ยโอเคเอานี่มาก่อนเอาตาย <laughs> ตายพอดีเลยกดใช้ฮิวนะฮะส่งท้าย แล้วก็ล้มไปเลยชนะฮะ เฮ้ยแต่ว่าก็มันนะปืนนี้ปืนบุ๋งบุ๋งเนี่ย <laughs> สุ่มได้เฉยเลยฮะ โอ้แม่งของที่แรงมากเลยในโหมดนี้ฮะปืนบุ๋งบุ๋ง โอเคผมก็ขอดูสกอร์หน่อยสิ นี่คืออะไรเนี่ยปืน sniper เป็น skin เหรอ เป็น skin ที่ไม่โหลด <laughs> กดข้ามไปเลยแล้วกันนะ อ๋อผลที่สองฮะ คะแนนมันเท่าไหร่วะเนี่ยคนนั้นอ่ะ เราก็ทำคะแนนได้ดีนะว่ามัน บางทีผมก็ไม่ได้ยิงไง <laughs> วิ่งหนีอย่างเดียวอะไอคนนั้นก็ยิงนะยิงแบบรัวๆเลยผมนี่แบบวิ่งหนีกับจุ๊กแล้วก็มายิงมันนะ มันแบบต้องใช้ step ไงผมแบบผมไม่เคยล้มเลยเนี่ยในคลิปอะ <laughs> นี่ไงโอ้คะแนนมันก็ใกล้เคียงกันนะเนี่ย เจ็ดพันสามร้อยกว่าอันนี้ก็เจ็ดพันแปดร้อยฮะห่างแค่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าหรือเปล่าโอเคก็เอาเป็นว่า ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย